ป๊าด นี่ไง มีหนึ่งดอกซ่อนอยู่ อือหือ เธอ สวัสดีค่ะทุกคน อ้าว มาถึงป่าแล้วนะ เอ้ย ไปอีกที่หนึ่งทุกคน เออไม่มีเลย ก็เลยมาทางนี้ เอื้อ เดี๋ยวนะ ขอปีนแป๊บหนึ่ง ขอปีนแป๊บหนึ่ง ว่าเห็นแวบๆ เลยบอกพี่ไม้จอดรถ นี่ไง เจอแล้วหนึ่งดอก เห็ดผึ้งขาลาย Orange birch bolete เย้ ปีนขึ้นมา <laughs> แป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่ สวย นี่ เย้ เดี๋ยวตัดขาก่อน ตัดหน่อยนึงนะ ไม่อยากตัดเยอะเดี๋ยวเขาดำ กลับไปเราก็ต้องตัดอีกรอบ โอ้ย เห็ดแซ่บเด้อนี่ นี่ ดอกอ้วนๆ ฮ่า ฮ่าฮ่า ดีใจ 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 อ้าว หาต่อ <laughs> เห็นแวบๆ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนทุกคน <gasps> นี่ไงทุกคน เห็นอีก เห็นอีก นี่นี่นี่ เห็นไหมทุกคน โอ้โห อ้วนเลย อ้วนเลย บอกแล้ว เห็ดกำลังออก โอ้ นี่ โอ้ย อ้วนเลย โอ้โห โอ้โห Daddy <laughs> I'm happy. Oh my gosh. เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไปก่อนแล้วค่อยตัดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินหาก่อน โอ้ยดีใจ ได้สองดอกแล้ว ดีใจ ดีใจ เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบน ให้พี่ไม้จอดรอข้างล่าง เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นข้างบน โอ้ยกำลังออกพี่น้อง อ้วนอ้วนอ้วน มีอีกไหม โอ้อันนี้บานแล้ว เดี๋ยว อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศเนาะ แต่ข้างบนเขาก็ถือว่ายังแห้งอยู่เด้ทุกคน แสดงว่าต้องตกหนักๆ ค่ะ ยิ่งเห็ดผึ้งหวานนะ เขาจะต้องแบบน้ำแบบฉ่ำๆ เลยค่ะทุกคน ฝนต้องตกสักอาทิตย์สองอาทิตย์หนักๆ โอ้ นี่ไง นี่ไง เจออีก อุ้ย อุ้ย เป็นตาแพง อุ้ย เป็นตาแพง นี่ ว้าย โชคดี มาทันเวลา ยุง ยุง ว้าย แป๊บหนึ่งทุกคน ทุกคน ขอเดินหาก่อนนะ ตรงโน้นน่ะมีแต่ดอกแก่นะ สองดอก ไม่อยากไปไกลพี่ไม้มาก เพราะเขาจอดรถในที่ที่ไม่สมควรจอดนะคะ <laughs> เดี๋ยวเจอคุณพ่อ แต่ผมก็บอกว่าถ้าเกิดว่า เอ้ย ตกใจ นก <laughs> ถ้าเกิดว่าเจอคุณพ่อมา ก็ให้ขับไปนะ ผมก็บอกแก ไม่อยากไปไกลค่ะ ไม่อยากไปไกลพี่ไม้ เดี๋ยวลงไปก่อน โอ้ อย่านะเธอ ใกล้ถึงฤดูแล้วนะ เดี๋ยวต้องไปเอาไลเซนส์แล้วเนี่ย จะยิงนกได้แล้ว ทุกคนค่ะ นี่ไง นี่ไง ว้าย <laughs> โอ้ย ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ นี่ ตกใจพี่ไม้ อุ้ย ทุกคน กำลังออก กำลังออก นี่ น่ารัก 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 โอ้ย พอดีแซ่บทุกคน เห็ดผึ้งขาลายเป็นเห็ดที่อร่อยมากเหมือนกันนะทุกคน อร่อยมากจริงๆ บอกเลย ยิ่งดอกอ่อนๆ นี่แบบสุดยอด อุ้ย นี่ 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 ตะลิง ว้าว เย้ <laughs> ดีใจ อ้าว ดีใจ ดีใจ ทำไร You wanna come with me? You wanna come with me?
อ้าว เดินหาดูก่อนนะทุกคน เขายังออกไม่ค่อยเยอะนะคะ โอ้โห โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ย ย ดีใจ นี่ <laughs> ดีใจ หนึ่งดอก นั่งเก็บ สบายสบาย สองดอก นี่ความสามารถพิเศษถอยหลังเก็บเห็ด สามดอก <laughs> สี่ดอก ห้าดอก มีอีกหนึ่งดอก เดี๋ยวกลับกล้อง <laughs> คน ว้าย นี่ไง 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 โอ้ เรียงกันเลย เรียงกันเลย โอ้โห ไม่ต้องไปละ ที่อีกแห่งหนึ่ง ไม่ต้องไปละ เก็บตรงนี้แหละ โอ้โห นี่ไว้ก่อน ให้น้องโตก่อน แต่จริงๆดอกเล็กๆเนี่ยแหละ มันแซ่บนะทุกคน มันแซ่บ นี่ ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ สวยงาม เอ้ย กล้องเธอเป็นหยัง โฟกัสให้หน่อยจี นี่ โอ้ย เก็บพี่น้องเก็บ ไม่ตัดลงนะ เสียเวลา <laughs> เสียเวลาขับรถมาตั้งไกล อันนี้เห็ดหยังอันนี้ บ่เอา อันนี้น้อยโพด อุ้ย นี่ไงอีกดอกหนึ่ง อุ้ย ตะมุตะมิ น่ารักจุบุจุบิ อุ้ย นี่ อุ้ย ตาย ดีใจ ดีใจ เป็นป่าบลูเบอร์รี่นะคะ แต่ปีนี้บลูเบอร์รี่น้อยจังเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ฝนเลย มิถุนาฝนไม่ตกเลยนะคะ นี่อีกหนึ่งดอก โอ้โห มาทันเวลานะทุกคน แบบว่ากำลังแบบน่ารัก กำลังเป็นตาแซ่บ อุ้ยทุกคน เห็นไหม เห็นไหม อุ้ย ลี้อยู่หลืบแบบนี้ทำไมดิ โอ้โห สามดอก โอ้โห สามดอก เอ้ย เอื้อมถึงไหมเนี่ย เอื้อมถึงไหมเนี่ย โอ้โห อ้วนมากทุกคน คือแบบ โอ้โห อุ้ย ได้สองดอก สองดอกอ้วนๆนะเนี่ย สองดอกแล้วนะ เอา สามดอก โอ้โห อุ้ย มีอีก สี่ดอก โอ้โห ทุกคนเหมือนจะเห็นแวบๆตรงเนี้ย นี่นี่นี่ โอ้ กำลังขึ้น โอ้ย โอ้ย บัง ดอกน้อยๆ ว้าว ว้าว โอ้ย ดีใจ มีแต่ดอกเป็นตาแพงเด้อทุกคน อ้วนอีหลี อ้วนๆตะมุตะมิ ไปต่อค่ะ ไปต่อ ไอ้ตะกี้นี่ปีนเขา ตอนลงครั้งแรก ได้สามดอก <laughs> ได้สามดอก ได้หาทางลง ตอนขึ้นอีกฝั่งแล้วเดินไปเรื่อย แล้วมันสูง เดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ ทุกคน มันเห็นแล้วนู่น นู่น ตั้งแบบสวยงาม ไป ไป โอ้ย ดีใจ ดีใจ บ่ตัดเด้อทุกคน ขออนุญาตไม่ตัดนะคะ เพราะว่าวันนี้วันพุธนะคะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในป่าประมาณทุ่มกว่าแล้วเนาะ เพราะผมมีเวลาไม่มาก อันนี้แก่แล้ว เดี๋ยวต้องรีบกลับ กว่าจะขับกลับเนาะ เพราะพี่ไม้ต้องทำงานนะคะ อ้าว โอ้โห เพิ่นลักออกกันเฒ่าแล้ว มีอีกไหม อุ้ย ทุกคนเจออีกนี่สวยๆ อู้ สามดอก สามดอกอีกแล้ว เดี๋ยว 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 อ้าว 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 นี่ทุกคน นี่ เห็นไหมคะ สวยมาก สวยมาก สรุปมีสี่ดอกนะทุกคน ดอกเล็กๆอยู่นู่น โอ้โห ดูความอ้วนของเขานะ กรอบกรุบเลยนะคะ รุ่นนี้คือแบบกรุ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 บ ไอ้ โอ้ มีเชื้ออีกเยอะข้างล่าง โอ้โห ทุกคน เอ้า เขาอยากมานำ เอ้า เอ้า มากับมา มากับมานำกัน นี่ นี่ เป็นไง นี่ หาต่อทุกคน โอ้ อันนั้นแก่แล้วสองดอก เอาทุกคน บลูเบอร์รี่ก็หลายอยู่เด้ นี่ นี่ เยอะอยู่ เยอะอยู่ เนี่ย ใช่หมดเลย ทุกคน เจออีกทุกคน นี่ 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 สวยๆ สวยๆ นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อุ้ย นู่นนู่นนู่น เห็นไหมทุกคน หนึ่งดอก แล้วเราก็เห็นตรงนู้นอีก ฮะ เนี่ย หนึ่งดอก โอเค โอ้ย กำลังออกอีหลีพี่น้อง ป๊าด มาทันเวลาอีหลีเด้นี่ มาแบบว่าเห็ดออกพอดีเลย กำลังออก โชคดีอะไรปานนั้น นี่ เมื่อกี้นี่มีรถจอด ไม่รู้เขาจอดทำไม นี่ นี่ ว้าว Ouch.